สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าครัวคือเก่าเนาะจ้า สิมาเฮ็ดห่อหมกไก่แช่บแซ่บให้พี่น้องกินเด้อจ้ะ มีผักเนาะ ว่าสิห่อใส่หัวปลีมันบ่มีปลี กะหล่ำกับผักชีลาวต้นหอม อันนี้ตำข้าวเบื่อเด้อจ้ะ บักพริก ใส่หมกไก่เนาะ สิมาปรุงเนาะจ้ะ ใส่ข้าวเบื่อ บักพริกที่เราตำ หัวผักเทียม ใส่น้ำปลาแดก ไก่ใส่น้ำปลาแดก ใส่เกลือแหน่ แป้งนัวเนาะจ้า สาดลงไป เราก็คลุกเคล้าคนให้เข้าทั่ว มีหัวปลีสิแซ่บคักเนาะจ้ะพี่น้อง คนมือเดียวบ่ถนัด ใส่น้ำปลานำจักหน่อยจ้ะพี่น้อง สิได้นัวนัวเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่เราก็สิมาเฮ็ดห่อเนาะพี่น้อง ห่อหมกไก่ยั่วยั่ว เดี๋ยวเราสิมาห่อหมกกันเด้อจ้ะ เฮ็ดห่อเนาะ ห่อก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก มันสิอ้วนอ้วนแหน่จักหน่อย เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ห่อหมก บ่ค่อยงามปานใดนะ เฮ็ดบ่ค่อยเป็น ห่อแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปนึ่งใส่หวดกันเลยเนาะจ้ะ นึ่งใส่หวดเนาะพี่น้อง นึ่งใส่เตาถ่าน หอมหอมเนาะจ้ะ หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมผักชีหอมผักชีลาวเนาะ หอมใบตอง บ่ได้กินโดนแล้วเด้อจ้ะ หมกไก่ บ่ทันได้สุกเนาะจ้ะ ปิดไว้ก่อน
คนเราอ่ะ ยิงหนูไม่อยู่ ยิงมึงไม่อยู่
หน้าไก่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สุกแล้วจ้าพี่น้องห่อหมก หอมห่อยๆเนาะ มาเด้อมากินนำกันจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจนะจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปกินหมกไก่ก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย